กำลังจะขึ้นเขาค่ะทุกคน ขึ้นเขาไปถึงร้านค้ากับข้าวนะคะ ร้านเตียวร้านข้าวขายข้าวเนาะ ร้านแกงหางแมวเอียงแล้วล่ะค่ะหาอยู่หากินกินข้าวก่อน ขึ้นตีนเขานะคะ ทุกคนขึ้นเขาค่ะโอ้โอ้โอ้ระวังพอระวัง เราจะถึงร้านแล้วค่ะทุกคน ถึงเรียบร้อยแล้วจ้า ขึ้นเขาลงเขามาสองโค้งนะคะ ถึงร้านค้าพอดี มาถึงเรียบร้อยแล้วจ้า มากินเตี๋ยวด้วยกันนะคะ ทุกคน แกงหางแมวร้านขึ้นมาบรรยากาศดีทุกคนขึ้นเขามาสองเขาเนาะถึงเรียบร้อยจ้า ร้านค้าเพิ่นเป็นร้านเล็กๆแต่น่ารับประทาน ความสะอาด แซ่บๆด้วยกันจ้าทุกคน
เดี๋ยวเส้นเล็ก
ขายน้ำด้วยนะคะทุกคน
ห่วงนอนจ้า
น้ำปั่น สั่งได้เด้อ มีทุกอย่างจ้า พลาดมาก็มาอุดหนุนเจ๊ได้นะคะ FC ทุกผู้ทุกคนผ่านมาทางแก่งเนาะ อ้าวเอียงบอกหวยบ้างลูก เออหวยออกอะไร
ออกทีวีเลยจะได้สวย
เออใช่ไหมลูกใช่ไหม อืมใช่ใช่ใช่อะไรเนาะออกอะไรลูกออกอะไร บอกใหม่สิ ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่ไหมลูกใช่ไหม9696เหรอ <laughs> ใช่ใช่ใช่ <laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยค่ะ เออใช่ใช่ใช่ไหมลูกใช่ไหม โอ้โอ้ <laughs> บอกใหม่ลูกใช่ไหมออกจริงเปล่า จริงไหมลูกจริงไหม ใช่ไหม
มีแขกมา
<laughs> จริงไหมลูกใช่ไหมใช่เหรอใช่เหรอ โอ้9696กว่าสัน <laughs> ใช่ไหมใช่
อย่ามากินก๋วยเตี๋ยวร้านเมียน เอียงบอกหวยแล้วลูกหลาน
เมนูก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ อันนี้เย็นตราโพ โอ้เป็นตาแซ่บมากเลยทุกคนนี่ก็ของปูนะคะ
ของปูต้องใส่น้ำตาลนิด
ตรงนู้นอะ อะไรไหม อะไรนะ
สวัสดีค่ะ FC ทุกคน มากินเตี๋ยวด้วยกันเด้อพี่ๆน้องๆทุกไลค์ทุกกำลังใจมากินด้วยกันค่ะ
ลูกหลานมากินเตี๋ยวก็สังเกตดีๆเด้อที่มีเสียงประหลาดประหลาดแปลกออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็
อืม
96 96มาสังเกตลุ้นลุ้นลุ้นให้จบคลิปนะคะ ทุกคน อันสิมีหนูเอี้ยงให้โชคให้ลาภค่ะ ดูให้จบค่ะ
เจ้าของ เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเพิ่นน่ะ มานั่งลงเพิ่นว่า96 96เพิ่นว่า
อย่างนี้ยังไม่ได้ถามเลยบอกก่อนแล้วเนาะ
มองหาปูก็มองหาจน
เออว่าอยู่ใสอยู่ใส
ยังไม่ได้ถามเลยยังไม่ได้ถาม
เออถามไซไม่ลูกใช่ใช่ว่าสัน
ลองไปถามเขา
เจ๊มาวันนั้น
96จริงเด้อใช่ใช่ใช่เขาว่า
มันไม่ถูก มาดีๆให้เลยไหม ยากนะที่มันจะให้
รอบนี้มีเฮลูกหลาน
ใช่ ก็ว่าอันบอกหวยออกหลายงวดแล้วนะมีคนถูกหลายงวดแล้วลูก
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่รู้ว่าย่าจะมีโชคอย่างคนอื่นหรือเปล่าไม่รู้นะ พอนั่งลงเขาก็บอกมาเลย
ใช่
มองหาจน ไม่ใช่เขาไม่ได้ ได้เลยคนนั้นตาหันเปิดเลย
เดี๋ยวเอาน้ำอันนี้แก้วหนึ่งพ่อเอาน้ำอะไร
ได้ ผมยังมองหาอะไรวะอะไรวะ
<laughs> มันอยู่ไหน
เออ
เออ
เอาแล้วมา
พอดีถ้าไม่ตั้งหน้าไปทางโน้นไม่เห็นน่ะ
วันนั้น
อันมาช่วงที่แล้วคือไม่ได้ยินวะ
มารอบก่อนไม่เห็นน่ะ
เนี่ยไม่ได้สังเกตนะ
อืม
อืม
เอาเผือกส่งแก้ว
เอาแก้วใหญ่แก้วเล็กจ้ะ
แต่ รอบก่อนเนี่ยไม่ได้สังเกตว่าเขาพูดหรือไม่พูด ก็นั่งอยู่ดีเอ้าอะไรวะเสียงอะไร มองหาอยู่
จริงเปล่าเอี้ยง ออกอะไร
จริงไหมเสียง
นู่นนู่นนู่นใช่เลยใช่เลยใช่เลย
<laughs> ใช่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 
แน่นะ
โอ้น่ารักไป
โอ้โห ลูก
น่ารักไปอีกแบบ
อืม เลี้ยงได้ดีอะเนาะ
ของปลา
เออ
กินทุกอย่างแหละจะอาบน้ำก่อนจะอาบน้ำลูก
เข้าหก ใจไม่เอียงใจไม่ใช่ใช่ใช่
จริงเปล่า จะอาบน้ำก่อนไหน เอาไอ้นั่นลองขี่มันออกมาไว้ตรงนู้นเท้า
อืม อืมอืมอืม
จะอาบน้ำ
ผมจะบอกผมจะเอาน้ำไปเล่น
อาบน้ำค่ะ อาบน้ำก่อนเดี๋ยวเย็นให้กิน
เลี้ยงไปนานไหมเจ๊
น้ำด้วยจ้ะ
อืม
เอา ไม่ใช่ก่อน เป็นนกเอี้ยงหัวจุก เป็นนกเอี้ยงหัวจุก
เรามาเขาที่เร็วไม่ได้สังเกต
เจ๊ไม่ได้สังเกตก็บอกไง วันนั้นมันบอก97 97ออกจริงๆ
อืม เอาส่งเลย
ตรงเลยสองตัว แล้ว62ก็เคยบอก
อืม
อีกงวดนั้นที่มันออก258 258นะโอ้ยเขาถูกสามตัวบนกัน
ว้าว
ฉั น ซื้อกับเขา50 บาท ลุงตุนถูกเยอะ
อืม
อืม
เป็นบางงวดก็จะพูดอย่างนั้น
อืม
ถ้าเราทำไม่ตั้งใจฟังก็ทำเป็นไม่รู้จริงๆก็พูด
รอบก่อนยังไม่ได้สังเกตเลยมานั่งกิน มันไม่มีเจ้าเพราะว่าเนี่ย
กินเห็นเจ๊ถือไอ้นี่ไงแล้วมันทักไง
มีเสียงรอดออกมาไงเสียงแปลกๆรอดมา
เออ ก็ฮุกก็ฮุกบอก มันก็หันมาทางนี้มันก็ร้องก็ฮุกก็ฮุก
เราไม่มั่นใจถามอีกหรือว่าใช่ใช่ใช่ ก็หมกหัวว่าใช่ใช่
ใช่ใช่
เล่นน้ำแล้วตอนนี้ ฝนละ
อาบน้ำก่อนร้อนค่ะ อาบน้ำก็พูดจริง
ลงลุยเลย
เจลอตเตอรี่ก็ซื้อไว้ก็ดีเหมือนกันนะ
อืม
ซื้อไว้เลย ไม่แน่หรอก
บางทีโชคลาภเรามาถึงแล้วเนาะ
เหลือให้ พูดน้ำนั้นห้องน้ำเลยจะฮุกก็ฮุกเจ๊ก็ไม่ได้ทักมันสักที
อืมเล่นน้ำกระจายพุงเลยแม่ตั้งใจแม่
อืม
อืมอืม เล่นน้ำใจเลยทีนี้
อาบน้ำมันอ่ะ เห็นมันไม่กี่ร้อน เมื่อวานเขาโดนหวยกันเขาเต้นเปิดเพลงเต้นกันที่นี่ไง
อ๋อ
เมื่อวานน่าจะมาเมื่อวานน่าสนุกเลย
เนาะ
อืม
อืม
เออหวยออกเมื่อวานเนี่ยเนาะ
น้องสาวน้องสาวมันเต้นกันน่าดูเลยมันชอบ
เมื่อวานนี้มันหวยออกอะไรเมื่อวาน
เอ้หวย มีคนตาย เจ๊ตุ๋มเขาเสียเขาอายุ57แต่มันไม่ออกอายุมันออกทะเบียนรถที่ทุบรถมาจากจันทร์
โอ้
ที่ออกตัวไหนยังไม่รู้เลย ว่า
ออก807
โอ้ 807
807
ข้างล่าง992เนี่ย92ทะเบียนดีใครไปทำหนุน
อื ม
92
เลยเนี่ย
807 92
แล้วก็โดนกัน
อืม
อืมเข้าซอง
เปลี่ยนไว้เนี่ยของใครไม่รู้
บ้าน ทะเบียนรถ
เปลี่ยนที่ทางดอกไม้อ่ะ
อืมอืมอืม
807โอ้ที่ว่า
ตรง ตรงก็ทะเบียนที่เขาทุบรถมาวัดไง
อ๋อ
รถไอ้น้องต้นมันทุบถอนมา
อืม
เขาอิ่มแล้ว
รู้แล้ว นี่ก็ เอาลูกหลานไปเบิ่ง เราเพิ่น เที่ยงเพิ่น อาบน้ำโอ้เพิ่นอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเช็ดตัวบัดนี้
อืม เดี๋ยวกินข้าว
อืม
บางทีก็หัวอาหารบางทีก็ข้าวสุกเนี่ยกินก็ลูกชิ้นชิ้นปลาชิ้นหมูกินอะไรเงี้ย
อืม อืม อาบน้ำเลย
หั่นไปฝอย
ลุงไม่ตรง
อืม
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเกลียดปล่อยนะ
พอลง ลุยน้ำเสร็จแล้วก็ขึ้นค้อนแล้วก็ใส่ขนเลยบัดนี้ สนุกเพื่อนเลย
อืม ปล่อยไม่ได้ปล่อยมันขี้โกงมันชอบขี้
อืม
อืม
ปล่อยขี้โกง
ศิลาลูกหลานเด้อ FC ทุกคนผ่านมากับมาอุดหนุนเจได้นะคะทุกคน
อืม
หลาน
ร้านขึ้นมา
หลานบ่ทันอิ่มเลยนะ
กินเขาร้านโบตันอิ่มมาจ้ะ
หลานบ่ทันอิ่มยากที่ล่าแล้วบัดนี้
เนี่ย
กินให้อิ่มค่ะร้านกินให้อิ่ม
เออ อันนี้
กินให้อิ่มนะคะ กินเขาได้
ขอบใจจ้า ดีบ่ดีใส่โชคคือลูกหลาน
โอ้ย เออดีบุดีที่ได้โชคอีกว่าสันลูกหลาน
อืม
อืม
นะคะพี่น้องทั้งใต้ทั้งเหนือทุกเมืองค่ะ
อืม
แล้วก็พี่น้องอังกฤษของเราด้วยเด้อฝรั่งเศสอินโดนีเซีย
อืม
Hello my friend thank you everyone thank you thank you so much ขอบคุณมากค่ะ
ตรงนี้บ้านนาบุญเขาเรียกนาบุญ
โอ้บ้านนาบุญเนาะ
บ้านนาบุญหมู่ 18
โอ
อื้ม
เออร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้บ้านน้ำบุญซอย18จ้าขึ้นเขา ปีนเขามาสองโค้งตรงที่สวนอันนั้นนะคะทุกคน มากับผ่านมาอุดหนุนเจได้เด้อทุกคน FC ผู้ใดผ่านมาทางนี้เนาะ
ก๋วยเตี๋ยวอร่อย
นี่แหละ อุดหนุนกันได้ ปู่ก็แซ่บหลายทุกคน <laughs> หลานยังบุอิ่มบ่สันใหญ่ <laughs> แล้วก็สั่งได้นะปู่นะ
พอละ
พอแล้วว่าสั่นยายสิพาไปดูอัน นั้นต่อมันสีให้โชคให้ลาภค่ะทุกคน <laughs> ฟังให้จบคลิปนะคะ อะไรลูกอะไร ใช่ไหมใช่ไหม
คนสวยบอกหน่อยดิ
คนสวยเอ้ยบอกหน่อยค่ะ
บอกหน่อย
ใช่ไหมลูกใช่ไหม ใช่ไหมคะ บอกหน่อยจ้า โอ้ย บอกอันหวย ออกอัน3 งวดติดทุกคน
บอกดีๆลูกบอกดีๆยังถามดีๆลูก
โดนไป ทั่วเลย นะคะ
หิว
อะไรลูกหิว โอ้หิว
หิว
หิวแล้วลูก
เออหิวอยากกินข้าวหิว
ว่าคนหิวสิ
เออหิว